มาดูอีกครั้งไทยได้บอลกระชากไปล้มลุกคลุกคลานแต่ว่ายังได้บอลอยู่เตะเข้าไปแต่ว่าติดบล็อกติดบล็อกบอลยังอยู่ในของไทยไทยก็เลยส่งไม้เปิดเพื่อเตะเข้าไป
首先呢，球员的这种态度。我希望呢，中国队的小伙子们和所有的球员都应该清楚，你们代表的是中国队，对，
นู่ตุ้งตะข่ายนู่เสียบอะตรงมุมเลยเด้งเตะรู้จักไหมนะ
不是一般的。那么呢，我们现在中国足球呃正在走
โอ้รู้จักประเทศไทยน้อยไปแล้ว
走出低谷，
要说从大环境上来说，是一个回暖的
มาดูใหม่อีกครั้งนึง นะ เตะเข้าไป
回暖。
趋势。
ติดติดเข้าไปเพื่อนยังได้บอลบอลส่งมาให้เพื่อนเพื่อนต่อเตะเข้าไปนู
我希望呢，中国队呢不要为我们这个中国整体的这个足球的大环境呢
่
添乱。
นนี่เด้งเตะรู้จักไหมนี่
嗯，应该我们每一个人都添添砖。
添砖加瓦。
ประเทศไทยเราทำได้นู่
没错，没错。你现在这种比赛全国直播，我们每一个中国人看到这种情况，
ชมออะไรนะปกเกล้าละวะนะได้เตะเข้าไปนู่
那你说我对中国足球的这种信心，
เตะเข้าไปสวยงามมากดูมุมนี่จุ๊บอ่า
因为你们，对吧？我说的可能严重一点，你丧失了。
อ่าแต่ว่า
我想呢，我们我希望呢，中场休息这个在教练组的精心布置下，下半场我们的中国队小伙子们
นะไทยเข้าไปแล้วอยากดีใจเลยนะแต่ว่ามาดูอีกครั้งนะมาดูลูกที่สองสุดสวยของไทยไทยได้บอลกระชากเข้ามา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 เกือบหลุดไปข้างนอกแต่ว่าเซิงให้เพื่อนอดิศักดิ์วิ่งมาอดิศักดิ์วิ่งมาเตะเข้าไปแล้วตุงตะข่ายโน่เบอร์เก้าอดิศักดิ์ไกรสอนจาก
打出精气神，打出这种我们的应有的技战术水平。就跟刚才建工说似的，我们不是比对方弱，我们肯定要比对方强。对，但是你们什么态度？他把球身上虽然啊，他一直强调这个奔跑奔跑，但这场球比赛
จังหวัดบุรีรัมย์ นะโอ้สงสารโค้ชเขากัดฟันเลย
前失球二比零的时候我们没有奔跑，
对，
นะมาดูโต๊ะนะเอามาดูภาพช้าโต๊ะนะ
换了仨人以后，我们奔跑明显增多，我们就能把为一个来创造一个机会。
นะได้บอลกระชากกระชากกระชากมากระชากมา
其实首先是态度。
态度，我想
กระชากมาดูจังหวะบอลส่งให้เพื่อนตกกลางแต่ว่า
真的希望咱们国家队的小伙子们下半场加油。
อดิศักดิ์ยังตาไหววิ่งเข้ามา
我们我想下半场每一个在电视机前
เตะเข้าไป นะ
观看比赛的中国人都会为你们加油努力的，
ประตูเขาสกัดบอลไม่ได้มาดูอีกครั้งหนึ่งเด้อนะ
希望你们能够
อดิศักดิ์วิ่งเข้าไปปรากฏว่ายิงเข้าไปแล
把这个比赛给挽回来。
其实顺着吕指导的话说呢，
้วโน ประตูเขาเซฟไม่ได้
我们的国家队这些队员啊，
นิดเดียวเลยเข้าไปเลยรู้เลยนะรู้จักไทยเลย
都经历过前几年中国足球处在一个相对低谷的时候啊，那样一个阶段。
นะมาดูอีกครั้งหนึ่ง
那个阶段作为球员
นะ เตะเข้าไปแล้วขนาด
踢球，你觉得有意思吗？
真是这样，
โกเอาคามา
啊，钱拿的少，
คาไม่ทัน
这个也不受人尊重，
นะมาดู
挨骂，
มาดูโอตอนนี้โอ
呃，挨骂，而且也看不到什么前途。
ไทยไปดึงเขา
对，
那么这两年呢，应该说我们的足球环境明显的有改观了啊，
นะ อาทิตย์ดาวสว่างไปดึงเบอร์ยี่สิบสองยี่สิบสอง อ่าดึงเบอร์ยี่สิบสองยี่สิบสองล้มลงโ
包括国家的各级的领导、有关
对，
น
部门其实都在研究中国足球的问题。
ไทยเลยเสียจุดโทษตอนนี้สิน
是，
但是要想让中国足球走出低谷，
ทวีชัยกำลัง นะภาวนาจับ เกือบได้แล้วโอ้โห
靠外界不行，你还得靠自己的努力。
นิดเดียว
足球人是首当其冲的，应该担负起这个责任。
นะสินทวีชัยออกผิดข้างนิดเดียวเตะเข้าไปโอ้โหสิน
而我们的国家队其实就是火车头啊！
没错，真是，
ทวีชัยออกซ้ายเขาเตะออกขวา
你们这些球员，你们在联赛当中是我们联赛里最优秀的
นู่ มาดูต่อ
对，
球员。
นะตอนนี้พักครึ่ง
对。
所以说，当你们来到国家队，
แรก นะพักครึ่งแรกนะโอ้เข้าไปแล้วนะเนื่องจากว่ามันไวมาก
这是中国队的中路防守被对方的九号克莱松
ภาพตัดต่อไม่ทันมาดู
很轻松的突破。
อ่า
当然呢，第一原因是因为中队在
อดิศักดิ์ไกรสอนยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลยประตูเขาเซ็งเลยเซ็งจอดเลยโอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้อับอายคายขี้นาเขาแท้โอ้ธีรทรบอกมันต้องอย่างนี้สิพวกเรามันต้องอย่างนี้นี่ให้มันได้อย่างนี้ให้จีนรู้เลยว่านี่คือไทย
中路出现的防守呢，空当没有去盯他，让球停到了克莱松的脚下。等到球停到脚下，后卫再上的时候，就是被对方正好过掉啊！你后卫一上扑，
นะไม่ใช่ของก๊อปไม่ใช่จีนแดง
对方一横向拉开，正好把
人过来。
อ่ามาดูต่อมาดูต่อนี่
我们看这个球，就是因为中路盯人不紧，
นะไทยได้บอลได้บอลจับได้บอลเตะ
没有人在看着这个九号克莱松。等他球停好了之后，
อ่ายังยังยังคลุกคลิกอยู่เตะเข้าไปโอ้โหประตูเขาไม่ทันคิดว่าอาจะมาอะไรอย่างนี้
后卫已经是没有办法，后卫处于被动。泰国队又进一球，比分变成了三比一。
นะปรากฏว่ายังได้บอลได้บอล
其实这个时候，中国队的情况在好转。
เตะอ่ายังลากมาลากมาเตะเข้าไปโอ้ประตูเขาตะคุบไม่ทัน
当然，中国队的好转是进攻方面给了对方压力。足球比赛是一个攻守平衡的这样的游戏，
นะตะคุบไม่ทันเลยนี่รู้เลยว่าไทยเป็นยังไงรู้เล
如果你的进攻加强的话，势必
ยนี่เห็นไหมสามหนึ่งเลยนะโอ้จากอดิศักดิ์ไกรสอนนะเบอร์เก้าแห่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะมาดูต่อนะไทยมอง
你的代价就是削弱了防守。因为中国队现在是单后腰，只有赵旭日一个人，所以势必会削弱防守。一比三了，
มองตบ
对方在下场比赛的
ยังได้บอลอยู่ยังได้บอลอยู่ นะอ้าว
啊，这个球
ตัดภาพเข้าไปแล้วนะตอนนี้มันเร็วมากก็เลยท่านผู้ชมไม่ทันมองขนาดคนพากย์ยังไม่ทันมองเลย
让对方进的有些太轻松了，比分变成了四比一。
มาดูว่าเขาดีใจเรื่องอะไร
比赛的第六十一分钟，
เรามาคอยดูภาพช้ากันเนื่องจากว่าเน็ตมันกระตุก
泰国队外围起脚远射，将球打入了中国队的球门。
พากย์ไม่ทัน นะมันก็เลยภาพไปนี่ปรากฏว่าคนจีนก็เชียร์ไทยเหมือนกันโฮแฟนบอลตัวเองอ่าแฟนบอลโฮอ่าทีมตัวเองก็เลยไม่เชียร์ไทย
我正在说一个话题，就是中国的这些国脚们可能在场上踢
นะมาเชียร์ไทยดีกว่าเพราะไทยได้ลูกเยอะเราต้องเชียร์ทีมที่ชนะไว้ก่อน
国家队的比赛，似乎也踢得非常郁闷，
<laughs> ได้เปรียบนะอ๋อตอนนี้ชนะทิพย์อย่างนี้เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้เมื่อกี้นะ
自己的能力发挥不出来，队友配合又不默契不熟练。刚才这是中国队的七号赵旭日在中场传球出现了失误，给了对方一个射门的机会。
อ่าชนะทิพย์ได้บอลลากเข้าไปโอ้ไม่ใช่ อ่าไทยได้บอลลากชนะทิพย์ยิงไกลนู่ระยะนู่ตั้ง
结果对方外围的这脚打门似乎速度并不太快，
สองสามสิบลานู่อดุลส่งมาให้ชนะทิพย์ชนะทิพย์ได้บอลเตะเข้าไปโอ้โหสวยงามมากตุงตะข่ายเลยตะข่ายเกือบขาดดีที่ทำมาจากอ่า
却直接洞穿了我们的防守，穿越了门将耿晓峰的守关，四比一。我们面对的一支并不是
เนื้ออย่างดีมาทำมาจากได้อย่างดีโอ้โหตุงตะข่ายไปเลยชนะทิพย์เบอร์สิบแปดจากบีซีเทโรวิกดีใจนะทำท่าดีใจโน่จีนเชียร์ทีมไทยเลยโค้ชนั่งเซ็งเลยกินมาฝรั่งไปพลางๆโอ้อันเซ็งนะโอ้คอยเซ็งแท้มันคือเป็นจังซี่น้อยเท่าเนาะเออคอยก็ว่าจังสันละ
完全主力出战的泰国队，泰国队不是那些传统的足球强国的球队，却在场上表现出来了如此的作战意志，进球对准卡马乔。我们在找卡马乔，卡马乔去找谁呢？
เออปนาเลยอ่ามาดูต่ออ่ามาดูสีหนึ่ง
如果这支中国国家队
นะตอนนี้
从整建队的去把握得当的话，可能还有进球的机会。
นะจีนยังได้บอล ไทยเตะเข้าไปแล้วเมื่อกี้เตะเข้าไปเนื่องจากภาพมันเร็วมากก็เลยไม่ได้ให้ท่านผู้ชมดูนี่
这个球推了一个边后卫身后的内部的空当，追了个直线。
มาสราวุธมาสุกสราวุธมาสุกเตะ
对边后卫来讲，这个球是没有办法的，因为
โอ้ยัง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 ไม่เข้ายังโอ้ไม่ใช่สราวุธอ่านอ่าภาคมัวแล้วเรานะตอนนี้
前面传球队员没有受到干扰，边后卫的位置根本站不住。
บอลเตะเข้าไปเตะเข้าไป
马苏克浪费了一个绝佳的射门机会，几乎是个空门了。
เฉียดนิดเดียวนะเกือบเข้าไปโอ้โหเสียดายมากเบอร์สิบเอ็ดโอ้ยคอยเสียดายยิ่งกว่าซื้อหวยผิดวันนี้หกเก้ามัน
中国队看来要以一个极为
โอ้ยิ่งกว่าออกเจ็ดสามอีก
耻辱的比分输给
เซ็งเซ็งมาก
以前根本看不上眼的亚洲对手泰国队，而且并不是泰国国家队的全部主力。
นะมาดูต่อเหตุการณ์จะเป็นยังไงอืม อ่ายังยังไม่จบนะตอนนี้สราวุธอ่ายังอ่ายังเสียดายอยู่ยังติดใจอยู่นะอ่าตอนนี้
五比一，这个夜晚希望大家记住，他在我们心中是沉痛的。
นะ ไทย
我们来看一下，
กับจีนก็กำลังคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่ไทยได้บอลต่อบอลกันมาแล้วลากบอลชากบอลเข้ามาชากบอลเข้ามาชากบอลเข้ามาส่งไปให้เพื่อแต่ว่าแต่ว่าเตะเข้าไปโอ้ปรากฏบอลเซฟได้เซฟได้จากผู้เตะเตะเข้าไปย้ำอีกครั้งโน่เด้งเตะ
刚才这个球，中国队只有两个人在回防，其他的队员已经跑不回来了。金者追回来，第一时间挡住对方射向空门的球已经是很不容易了，对方的补射实在是无能为力。
นี่สราวุธมาสุกนี่สราวุธมาสุกทำได้เมื่อกี้ทำเกือบได้แต่ตอนนี้ทำได้แล้วนะตอนนี้เน็ตมันค้างนิดนึงเตะเข้าไปเห็นไหมนะลุ้นขนาดไหน